ไม่เห็นหรอก
อันนี้จะไปไหนครับ
ไปเทือกเขาสล็อกกันค่ะ
ไปทำอะไรครับ
ไปดูหมีค่ะ
ไปดูหมี
ถ้าจะไปก็รีบมา ไปดูหมีอ่ะอยากเห็นหมี
อยากเห็นหมี เห็นหมีหนูไหม เห็นหมีหนูไหม
เอาละโตแล้วพูดไทยได้ โตแล้วยังพูดไทยไม่เป็น พูดไทยได้นะเยอะเยอะมาเลย
โหเดินเข้าแถวซะเหมือน เด็กอนุบาลเลยเนาะ <laughs> เอามือเกาะกันไว้นะครับ
หนาวอ่ะ วัดมาแต่ละที่แต่ละที่ สุดท้าย นี้แน่นอนเนี่ย โดนพิศวาสดิ หน้านี้หน้าหนาว
เห็นหมีแล้ว
หนาวจัง เรารูปของคนเกาหลีคือหมี
ฮะ
ลูกหมีด้วย
รูปหมีด้วย
ตาตาตามา ตาออนทัวร์
โอ้เดินขึ้นหลังกระเช้านะ อ่ะรวมทุกท่านครับขออนุญาตรวมด้านนี้แล้ว
อ่าถ่ายรูปหมูครับรูปหมูครับ
รูป
ขอรูปหมูหน่อยครับ
ถ่ายรูปหมู ถ่ายรูปหมูกับหมี
ถ่ายรูปหมูกับหมีวัยรุ่นนั่งวัยรุ่นนั่งวัยรุ่นนั่ง วัยรุ่นนั่งวัยรุ่นนั่ง โอเค
มาเที่ยววัดค่ะ ขอพรสามแต้มแน่นอน พรุ่งนี้จัดเต็ม มีคำพูดสำคัญหน่อย
ก็ได้ค่ะ เอาแค่ป้าย
ขออย่างเดียว
เต็มค่ะ
ชนะเกาหลี ไฟติ่ง
สามสี่นะคะ แชะ อีกภาพหนึ่งค่ะ
เอาเดี๋ยวกันที่
สามแต้มนะคะ ขอราคาสามแต้มนะคะ
ค่ะ ขอให้เราได้เก็บสามแต้มกลับบ้านเรานะคะ เพราะว่ามันเป็นความ อ่าใฝ่ฝันของเราที่จะเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะคะ ขอบคุณแอดมินค่ะ
อ่ะ เร็วๆลื่นรื่น ลื่นรื่นลื่นรื่น โตนาฮัมนิดา
안녕하세요
โตนาฮัมนิดา โตรื่นรื่น อ๋อ ไหว้พระ
ตรงนั้นก็ได้นะครับก็ได้นะครับก็ได้ แบ่งๆกระจายรายได้ก็ได้ครับ ราคาเหมือนกันคู่หนึ่ง นี่เรามาไหว้พระก่อนเดี๋ยวลง เด็กมาแล้วครับเด็กมาแล้วเด็กมาแล้วเร็ว ครับ ใช่ครับเรียบร้อยแล้วได้ทุกแล้วขอพรได้
เขียนตรงไหน เขียนใส่นี่เลย
ทำบุญได้นะคะหนึ่งหนึ่งโอเคหนึ่งหมื่นค่ะ โอเค
พูดไทยได้ด้วย
โอเค จุดธูปให้ค่ะ
จุดธูปให้
จุดธูปให้เขียนชื่อก่อนต้องเขียนชื่อก่อนธูปให้ค่ะจุดธูปให้ค่ะน้อง
พี่แววพี่แววเขาจุดธูปให้ จุดธูปให้ค่ะ
ไหนจุดตรงไหน
จุดธูปให้ค่ะ จุดธูปให้
สามหมื่นวอน
สามหมื่นวอนประมาณหนึ่งร้อยบาทไทย
อ๋อประมาณ
แมน
แมนบอก
แมนมั้ง
เหรอ
ฮะ
โอ้ยเก้าร้อยดิ
เออ
เก้าร้อยบาท
พันวอนก็
ใช่
ใช่นะ
พันวอนสามสิบบาท
น้องข้าง
หมื่นวอนสามร้อยบาท
ปักทูปปักที่กัน
อ๋อเหรอ
โอเค น้องสองหมื่น
เออนี่หนึ่งพันบาทเหรอ เท่าไหร่นี่
โอเคจุดตรงนู้น
เท่าไหร่บาทนะเอ้ยเท่าไหร่วอนนะนี่
หมื่นวอนครับ
นี่หมื่นวอน
หมื่นวอนสามร้อยบาท
สามหมื่นยาละหนึ่งหมื่นโอเคเขียนชื่อก่อนจุดธูปให้ค่ะ
จบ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 
จุดให้
หนึ่งหมื่นวอนสามร้อยบาท
จริงๆครับ ดูความสูงกัน
케이블카는 설악동을 출발하여
อันนี้เราไปไหนกันครับ
ขึ้นไปด้านบนครับ ยอดหอคอย ยอดเทือกเขาสร็อกค่ะ
โอเค
이곳 설악산은 봉우리마다 그 빛깔이 북처럼
ไกลพอไหมไกลพอไหม
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
뒤로 북쪽을 향해 보이는 바위는
ไกลพอ
해발 팔백칠십삼 미터.
เอาด้วยเอาด้วยเอาด้วยมาแอป
ตายละตายละ
울산바위라 부르며
ชอบเหลือเกิน
출발해서
โจนี่ฮอตจริง
อ้าวอ้าวอ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้บุรีรัมย์มาหน้ามานี่หน่อย
โจโจแป๊บนึง
เฮ้
ทำไมโจ
산들 바위를
สามสี่โอเคอุ้ยมีคนแอบอิจฉาข้างหลัง
ตอนนี้
เราจะนำธงเราไปปักให้สูงที่สุด
คุณหนุ่มครับ
เพื่อชัยชนะ
똑같은 속도로 운행이 되며 이곳에서 항상 정차되고 있습니다. 동작지 고려조 몽고 침입을 막기
ปักยอดเขาที่สูงที่สุดในจังหวัด
권씨와 김씨 두 장군이
มันจะมีธงบุรีรัมย์อยู่ตรงนั้น
이곳에 성을 쌓았다 하여 범금성이라 부르며 그 당시 유물인 석축과 기와 조각들을 찾아볼 수 있습니다. 왼쪽 정면에
คุยกันนะครับ ฟังที่เขาพูดด้วยนะครับ เดี๋ยวไม่รู้เรื่อง เด้งมาเด้ง เด้งมาเด้ง
ไม่รู้เรื่องนะครับเนี่ยตอนนี้
ตั้งใจฟังหน่อย ตั้งใจฟังหน่อย
범금성에는
เนียนเลยนะนั่นน่ะ
미터 거리에 정상인 봉화대가 있고 백 미터 아래에는 팔백 년 수령을 자랑하는
อ๋อ
잠시 후 케이블카가 홈에 도착하겠습니다. 아울러 범금성은 전 지역이 금연구역으로 지정되어 있습니다.
เงียบเลยนะครับเด็ดครับ
흡연 시
แบตแบตกี่
안내 말씀드리겠습니다.
เนียนเลยนะนั่นน่ะเนียนเลยนะ
때에는 시간에 관계없이 줄 서는 순서대로 탑승되고 있으며 구입하신 탑승권 왕복권으로서 범금성에 남아있는 잔류인원
ไปแล้วเราก็เอามาคืน
탑차 내려가실 때 한 번
อ่าเขาบอกว่าถึงแล้วนะครับ
주시기 바랍니다. 아울러 설악산 국립공원 전 지역 금연구역입니다.
ถึงแล้วถึงแล้ว
되겠습니다. 도착 후 내리실 문 탑승하신 문의 반대편 문이 왼쪽 문 되겠습니다. 출입문 가까이 계신 분들은 한 걸음 뒤로 물러서 주시기 바랍니다.
อ๋อ เอาขอบคุณขอบคุณหน่อยขอบคุณหน่อย กัมซามิดา กัมซามิดา มันเดงอาเซโอ
มันเด้งเลย
มันเดงเตอาเซโอ
ตอบว่าเต้
อ่า
감사합니다. 안녕히 다녀오세요.
อ่า
โอ้ยร้อน
โตลื่นๆฮัมนิดา โตลื่นๆฮัมนิดา
จะพามาดู
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงอย่าเพิ่งไปไหน
อ่าอย่าเพิ่งไปไหนครับอย่าเพิ่งไปไหน
ไปไหนได้ไงล่ะมันอยู่ข้างบนแล้ว น้องอุ๊บเนาะ มันอยู่ข้างบนแล้วไปไหนได้
อย่าเพิ่งไปไหน
มันไม่น่ากลัวเท่าอ่าไอหอกระจกที่ อะไรนะคะน้องโอ๊คที่ที่
เซี่ยงไฮ้
ที่เซี่ยงไฮ้ค่ะหอกระจกนั้นบาดเสียวกว่าแต่นี่ก็ขึ้นมาสูงนะคะ
สิวสิว
แล้ว
ตรงไหน ฮัลโหล สูงมาก สูงและเสี่ยวค่ะ
อืม เขาบอก ยิ่งสูงยิ่งเสียว
ย้อนสอนมองไม่เห็นอะไรเลย
โอ้ยตายแล้ว
เก้าโมงสี่สิบเจอกันนะคะเราลงเก้าโมงสี่สิบห้านะคะ
โอเคเข้าใจที่บอกมารู้เรื่องหมดเลย
เจอกันนะคะ
ก็ลงมา
เนี่ยข้างบนเนี่ยถ่ายรูปสวย 올라가 너.
นี่ก็ย้อน
ย้อนย้อนมันต้องขึ้นไปตรงนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวหาเรียนก่อน